ก็สบายดีสบายดีมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศการปลูกหญ้าเนาะซึ่งเฮาปลูกด้วยแกนหญ้ารูซี่ ปลูกด้วยการซัก เนาะก็มื้อนี้ก็ มีญาติพี่น้องมาสวยหลายพอสมควร เนาะ ก็สิประมาณ สามสิบปลายแห่งงาน อ่ะอ่ะ อ่ะไทบ้านมาสวย แห่งงานมาสวยด้วยนี่บ่แม่นแห่งงานจ้างด้วยนี่เด้อ
ไอ้แก้วมียัดลองนี่มีใบเอิ้นปืบ ไอ้ลอง อี เอส โอ
อันนี้แม่นมื้อนี้มา มาซักหญ้า มาปลูกหญ้าหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อันนี้แห่งงานพี่น้องเด้อแห่งงานมาช่วยเด้อบ่ได้เสียเงินจักกีบนี่บ่ได้จ้างจักกีบนี่มาช่วยกันละล่านี่ ปลูกหญ้า
ฮะ
ใน
จาริต
ลูกสาวหลาก็มามื้อนี้ เล่นยกโปเด้ <laughs> อันนี้คือความสามัคคีความสามัคคีอยู่อยู่เขตน้ำย้อนยังมีอยู่เด้อ แห่งงานแลกเปลี่ยนเนาะแห่งงานช่วยเหลือมื้อนี้ มื้อนี้มาปลูกหญ้า ปีนี้ปลูกหญ้าปีหน้าเลี้ยงสัตว์ เพื่อพัฒนาชีวิตของตัวเอง จากนั้นไอ้มึกนี่ที่จาดเอ็ดนี่
ควายคนจะมอด อยู่ติดกันโพดคนหนึ่งสามคน
ลูกสาวหลาก็มาลูกสาวกลางก็มามื้อนี้ นี่ลูกสาวกลาง
โอ้ยจะห้าแล้วล่ะ เอ้ยกันไปยงในรถอี กี่ยิงกี่เกอโอเค
เนี่ยนี่พนักงานสืบทอดนี่ผู้หนุ่มน้อย มาธรรมดาได้ฝีมือเบิ่งแม่ จึกจึกจักจัก
จานตีมายังมังปี
มาเอาไปตันแล้วนัดมา
อ่าประมาณเมื่อตีเมื่อเหรอ ก่อนไอ้กดมีกระยัดลองกินน้องละแมทเอ็ดไว้ ยังความอยู่น้องเลี้ยงนั่น โอ้จิบรอเรื่อยนะน้องเงียบตัวหูนะน้องไก่แค่ปล่อยลำโพงราบบึงสร้างสองปี
ป้ามือกี่จานนั้นกี่ไอ้ฮักไอ้น้อง
แล้วก็ฟีไปฮะมาเด้อพี่น้อง กินมาแน่พวกกินเองนี่กุยนะฮะ
เก่งกินเอง
กุยเลยไปจะว่ามันละ
ทำไมเล่นยูปี เป็นเรื่องเสียโลกเดียวกันแล้วมันจะมันบาท
มอมอยากเล่นกูแต่เป็นนะ
น้องแปด
ถือว่ามื้อนี้ถือรับผิดชอบแต่งกินให้ ให้พี่น้อง <coughs> ผู้มาช่วยปลูกหญ้า ก็จะแต่งกินโดยผักมีสี่ใบ เก็บอยู่ในหัวในสวนเราเองมื้อนี้ เนาะ ก็แต่งกินแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนี่แหละ เนาะก็บ่ได้เฮ็ดหรูหราถือว่า กินอยู่ภูอยู่ป่า กินอยู่สวนยางพารา บรรยากาศดีมื้อนี้อากาศ ฟ้าบด
นี่ก็รอนี่
ถือว่ามื้อนี้แบ่งหน้าที่กันเนาะ จำพวกหนึ่งก็ซักหญ้าอีกจำพวกหนึ่งก็แต่งอยู่ครัวกิน
นี่ร้อนเตรียมลงกันนะ
เพื่อรอท่า
นี่ก็เศร้าอ่ะเสื่อมแล้วก็รอได้ของเรา
พวกซักหญ้า มากินข้าวสวยเนาะ หลังจากกินข้าวสวยแล้วก็สิได้พักผ่อนกันเล็กน้อย มื้อนี้รับผิดชอบหน้าที่แต่งกิน กับแม่เฒ่ากับแม่ย่าสามคนรับผิดชอบ
นี่คันกอกฟาดลูกจานมา
ก็ส่วนทางนี้ก็จะแปลงหัวนะล้อมหัวเล็กน้ำซ่อมหัวเล็กน้ำเพื่อแบ่งล็อก แบ่งเป็นสามล็อก นะในการปล่อย ปล่อยเทื่อละล็อก ส่วนโซนนั้นก็ ทางหน้านี้ก็ถือว่าหญ้าใหญ่แล้วเนาะ บรรยากาศการกินข้าว หลังจากอัน ซักหญ้าเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ถือว่ากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศ สวนยางพารา มีทั้งผู้แสบผู้สาวมีทั้งผู้บ่าวผู้แพ้ว
มาหมดนั้นเอ็ดเปิดบ่อมานี่ มือจะแทมมาละแทมเลย จะนี่นะนอนคู่กันจอยมาโอมาเท่า
ทีนี้อีกจุดหนึ่ง
หมดหมอนมานี่อ๋อ เออมาเป็นนัวมือจะแทมหาไปเลย เอามือคนเล่น คนเล่น ก็จะตั้ง มาตั้งน้องมือจะแทม
ทั้งเมื่อยทั้งหอนเนาะ
ยิ่งมาหมด
บรรยากาศกินข้าว หลังจากปลูก หญ้าซักหญ้าแล้วก็
บรรยากาศกินอยู่สวนยางเม่นยางหน่อยหนึ่ง
กินอยู่สวนยาง
เอ๊ใช่หมดโอ้ยนาง เออมาเลย แจวแจวแจวเด้อตักแจวตักแจว
ของกินก็เก็บอยู่สวนหมดนี่ ปลาดุกก็เก็บอยู่หนอง
ล้าง
หน่อไม้อยู่ในสวน หมูก็หมูเลี้ยงนี่ยอดมักยอดมักน้ำกับมันยอดมักน้ำในสวนมักแตง
นั่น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 กินจะกิน
มักเพชรมักเขือนี่แม่นโอ้ยอุดมสมบูรณ์
ล้างกันหนึ่งล้างแป๊บล้างมา
โอ้บ่แสบก็ส่งสีแสบพี่น้องเอ้ยทั้งเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งร้อน
แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดเลย
มีเพิ่มของกินก็เอาตุ้มไปเลย
อืม ป่นปลาดุก
ขึ้นธรรมศาสตร์
ปกติป่นปลาดุกกับยอดกฐินเนี่ยมื้อนี้ป่นปลาดุกกับมักแตง
ช่วยเป็นผู้ท้ายไม่เท่าเป็นผู้เติมอาหาร
<laughs> แม่เฒ่าเป็นแม่เฒ่าเป็นสาวเสิร์ฟมื้อนี้
ครับเป็นเซาเสือบช่วย
<laughs>
ถ้าเซลก็เป็นคุณๆนะไม่เท่าอันนี้เนี่ย
เป็นผู้ นี่ครับนี้อย่างที่
น้ำกินก็ตักอยู่ในสวนมันยังเอาอยู่ในสวนนี่หมด เอ้ผู้น้อยๆนี่ซักหมดมือได้นี่มือแรกยังจีซักอีกนี่ถือว่าบ่ธรรมดาพนักงานสืบทอดนี่ เก่งคือพอนี่ <laughs> ความดุความมันพี่น้องเพิ่นว่าความอ่าความจนมันยานคนดุมันเนาะ ดุมันบ่หังมีก็ ก็พออยู่พอกินบ่ให้อดบ่ให้อยากคันว่ามีความดุมัน
เก็ตแม่นะมามาไปเรื่องโทรศัพท์แม่
เซ็ก บัดนี้จะเซ็กจำนวนคนสาม ห้า หก
รถมาเมื่อเห็นเราเนอะ
สิบ สิบอยู่ในคนจะคนแล้ว สิบสี่ สิบหกสิบแปด สาว สาวสอง สาวสี่ สาวห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า โอ้ยังนอนพุ่นอีก สิบห้าสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดสี่สิบเก้าห้าสิบทางมือกล้อง โอ้ห้าสิบเอ็ดทางผู้ลินโทรศัพท์นี่ <laughs> โอ้ห้าสิบเอ็ดชีวิตห้าสิบเอ็ดคนมื้อนี้ โอ้ต้องแสดงความขอบอกขอบใจเด้อญาติพี่น้องเนาะญาติเวลา มาเติมมาซอยมื้อนี้ทางด่านเหือแห้ง บ่ลืมบุญบ่ลืมคุณมื้อหน้าหญ้าเป็นหมากกะเก็บฟรีได้เนาะสำหรับผู้นี่ได้บันทึก หน้าตาไว้เลยเด้อ ผู้ใดคิดตัวว่าโอ้ยปีแล้วข่อยก็ไปได้สักหญ้าเจ้ามื้อนี้แหละบันทึกเอาหลักฐานไว้ผู้เก็บฟรีพวกนี้นะ <laughs>
ไล่น้ำเนาะห้างตะปืน อ้าว
หลังจากกินกินข้าวแล้วก็กินส้ม เอ้มื้อนี้ กินส้มมะม่วง นั่งกินตามอัธยาศัย พักผ่อนตามอัธยาศัยพักผ่อนตามอัธยาศัย กินส้ม มักม่วงมักม่วง
ม่วงมันเด้อ
บรรยากาศคักมื้อนี้ นะอาฝาบด อาแถมอยู่กองอันยางพารา ถือว่าสำเร็จการปลูกหญ้ามื้อนี้
ในที่สุดก็ถึงจุดสุดท้ายของสวนนะ ถือว่า
สำเร็จแล้วก็
สี่โมง
แยก
ครึ่ง
ย้ายกันเมือบ้าน
สำเร็จการซักหญ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอกันส่ำนี้ซะก่อนขอขอบใจ เอ้ย